มาดูข้อ 14 นะครับ เข้าสู่บทสถิติ ซึ่งเป็นบทที่ออกข้อสอบเยอะสุด นะข้อนี้โชคดีนะโจทย์ใจดีเรียงคะแนนนักเรียนมาให้ ถามว่ากระจายแบบใด นะครับ การกระจายนี่มี 3 แบบ แบบแรกบางคนเรียกว่าแบบปกตินะครับ ในนี้เรียกว่าแบบสมมาตรก็ได้ ก็คือมันจะมีแกนสมมาตร ถ้ากระจายแบบปกตินะครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิต มัธยฐาน แล้วก็ฐานนิยมมันจะเท่ากัน นะค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ยภาษาอังกฤษเรียกว่า mean มัธยฐาน median โหมดฐานนิยม นะถ้าเบ้ขวา นี่ เบ้ขวาเนี่ยกราฟโยงมาด้านซ้าย นะอย่างนี้เรียกว่าเบ้ขวา เหมือนกับ3ค่ามันอยู่ตรงกลางแค่หนูเอามือขวาตบโพะ นี่เบ้ขวา นี่สมมาตร นะพอตบปุ๊บฐานนิยม จะน้อยสุด มีเดียนอยู่ตรงกลางเสมอ ค่าเฉลี่ยจะมากสุด อันนี้เบ้ขวา ข้อมูล ส่วนใหญ่ มีค่าน้อย เบ้ขวาแต่โยโย่ไปทางซ้ายนะลูก นะเวลาข้อสอบ ยาก ประกาศคะแนนมาคะแนนส่วนใหญ่มีค่าน้อยอย่างเงี้ยเราจะเรียกว่าแจกแจงแบบเบ้ขวา แต่ถ้าเบ้ซ้ายนี่เอามือซ้ายตบ ไอ้รูปแรกอะมือซ้ายตบปุ๊บ นะ อย่างนี้ฐานนิยมจะแซงเลย นะมีเดียนอยู่ตรงกลางและมีน ค่าเฉลี่ยจะน้อยสุด นะนี่มีเดียน อย่างนี้คือเบ้ซ้าย ข้อมูล ส่วนใหญ่ มีค่ามาก คือถ้าเป็นการสอบวิชาอะไรก็ได้ที่ข้อสอบมันง่ายๆประกาศคะแนนมาคะแนนเฟ้อ นะคะแนนส่วนใหญ่ได้เยอะอย่างเงี้ยเราเรียกว่าเบ้ซ้ายนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าจะเดาเนี่ยพี่เดา choice 1 2 หรือ 3 เพราะ choice 4 choice 5มันไม่มีชื่อเรียก นะ ไม่น่าจะใช่ นะพี่ดูแล้ว3ค่านี้ไม่น่าจะมีค่าไหนเท่ากัน อ่ะมาดูตัวแรก mean นะ mean ก็คือเอาข้อมูลทั้งหมดมารวมกันหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมด นะบวกเลขดีๆ3ตัวนี้180 2ตัวนี้160คู่นี้อีก80คู่นี้อีก80และนี่เดี่ยวเดี่ยว52 340 160 52เท่าไหร่เนี่ย15ทด1 552เหรอ552หาร10ได้ 55.2 หารป่ะลูก หวังว่าพี่หนึ่งจะบวกเลขไม่ผิดนะ <laughs> นะเด็กๆลองเช็คตัวเลขดิพี่หนึ่งบวกเลขผิดป่ะ นะไม่น่าจะผิด 55.2 นะครับ ต่อมา median median คือข้อมูลที่อยู่ณตำแหน่งกึ่งกลางเมื่อเรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก ข้อมูลมี10ตัวนะครับตัวตรงกลาง ก็ต้องอยู่ระหว่างตัวที่5กับตัวที่6นะครับเหมือนนะ10นิ้วอะ เลขคู่มันไม่มีตรงกลางลูกมันต้องเฉลี่ยระหว่างตัว5กับตัว6เพราะ median ก็คือ5 2บวก60หาร2นะ112หาร2ได้56 mode คือ the most frequency เวลาจำ the most frequency นะตัวที่ถี่สุดนี่ชัดเจนเลยตัวที่ถี่สุดเท่าไหร่60จบ นะนี่ไงรูปนี้เลย mean น้อยสุด ลองมา median แล้วมากสุดโหมดนะครับก็เป็นแบบเบ้ซ้าย นะถ้าเบ้ซ้ายนี่คือข้อมูลส่วนใหญ่มีค่าเป็นไง ค่ามาก พอได้ไหมครับ นะยากตรงบวกเลขนั่นแหละ <laughs> อ่ะผ่านไปข้อ14